วันที่ 17 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 เวลา 11:25 น.ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐสิงคโปร์ ซึ่งเร็วกว่าเวลาที่ประเทศไทย 1 ชั่วโมง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับเครื่องบินพระที่นั่ง เที่ยวบินพิเศษที่ RTAF 242 ซึ่งกองทัพอากาศจัดถวาย เสด็จพระราชดำเนินถึงยังท่าอากาศยานชางงี สาธารณรัฐสิงคโปร์ นายชุตินทร์คงศักดิ์ เอกอัครราชทูตณสิงคโปร์และภริยา นาวาเอกสอนสิทธิ์คลองน้อย ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารเรือ และรักษาราชการผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารประจำสถานเอกอัครราชทูตณสิงคโปร์ พันเอกไทยชาญกล ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบก และรักษาราชการรองผู้ช่วยทูตฝ่ายทหาร ประจำสถานเอกอัครราชทูตณสิงคโปร์ นาวาอากาศเอกพรเดชคงปั้น ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารอากาศ และรักษาราชการรองผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารประจำสถานเอกอัครราชทูตณสิงคโปร์ และข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณสิงคโปร์ นายเควินช็อก เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐสิงคโปร์ประจำประเทศไทย นางคอนสแตนซี อธิบดีกรมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ 2 กระทรวงการต่างประเทศ สาธารณรัฐสิงคโปร์ พร้อมด้วยผู้อำนวยการกองรับรองและพิธีการ 2 กรมพิธีการทูต กระทรวงการต่างประเทศ สาธารณรัฐสิงคโปร์ หัวหน้าและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำพระองค์ เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จหลังจากมีพระราชปฏิสันถานด้วยผู้มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จแล้ว ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลสิงคโปร์ เวลา 14:30 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณห้องรับรองโรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลสิงคโปร์ พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายชอยชิงควัก ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและผู้อำนวยการสถาบันเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษา หรือสถาบันไอซิสยูซุฟอีชัก นำคณะนักวิจัยเฝ้าทูลละอองพระบาท นายชอยชิงควัก กราบบังคมทูลเรื่องการพัฒนาด้านต่างๆของสถาบัน และการดำเนินการในสถานการณ์โรคโควิด -19 ระบาด นายเทเรนซ์ชอง รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารและผู้อำนวยการฝ่ายวิจัย สถาบันไอซิสยูซุฟอีชักกราบบังคมทูลรายงานเรื่องการค้นพบและกอบกู้ซากเรือสำเภาจีนในน่านน้ำของสาธารณรัฐสิงคโปร์ นางโมตูซา นักวิจัยและผู้ประสานงาน โครงการเมียนมาศึกษา บรรยายสรุปเรื่อง สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา 1 ปีครึ่งหลังรัฐประหาร นางหวางถิฮา นักวิจัยอาวุโสและผู้ประสานงานโครงการศึกษาด้านยุทธศาสตร์และความมั่นคงในภูมิภาคบรรยายเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐอเมริกา สาธารณรัฐประชาชนจีน และผลกระทบต่อภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และอินโดจีน นางชารอนเซีย นักวิจัยอาวุโสและผู้ประสานงานศูนย์อาเซียนศึกษา และโครงการการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ บรรยายเรื่องประเด็นสำคัญจากการสำรวจรัฐในภูมิภาคเอเชียใต้ในปี 2565 เน้นราชอาณาจักรกัมพูชา สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา และนายนอชาริล สะอัด นักวิจัยอาวุโสและผู้ประสานงานโครงการศึกษาด้านสังคม และวัฒนธรรมในภูมิภาค บรรยายเรื่องการเมืองอิสลามในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เวลา 17 นาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปบ้านนางฉัวซิ่วซาน อดีตเอกอัครราชทูตสิงคโปร์ประจำประเทศไทย พระราชทานพระราชวโรกาสให้นางฉัวซิ่วซาน อดีตเอกอัครราชทูตสิงคโปร์ประจำประเทศไทย และคู่สมรสตั้งพระกรยาหารข้ามถวาย ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐสิงคโปร์ ระหว่างวันที่ 17 ถึง 19 กรกฎาคม 2565 วันที่ 18 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 เวลา 8 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐสิงคโปร์ ซึ่งเร็วกว่าเวลาที่ประเทศไทย 1 ชั่วโมง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์พฤกษศาสตร์ สวนพฤกษศาสตร์สิงคโปร์ นายเดสมอนด์ลี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาประเทศ สาธารณรัฐสิงคโปร์ และรัฐมนตรีรับผิดชอบ ด้านการบูรณาการบริการสังคมสิงคโปร์ และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ แล้วนำเสด็จพระราชดำเนินไปห้องประชุม ทรงเปิดการประชุมวิชาการพันธุ์พฤกษชาติประเทศไทยครั้งที่ 18 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชดำรัสเปิดการประชุม
I also had the pleasure of opening the Flora of Thailand conferences when they were held at the Forest Herbarium Bangkok in 2002 and the Royal Botanic Gardens Kew near London in 2014. On these and on other occasions when I have had the opportunity to meet Thai and international botanists, I'm always struck by how driven they are to document and describe the plant diversity around us. We all have a duty to protect the environment and prevent the loss of biodiversity. Increasingly, we must also anticipate what effects climate change may have and what steps will need to be taken to mitigate the effects on biodiversity.
I'm glad to see so many botanists here today and learn about the many more who have joined online. I'm also delighted that our Thai botanists will have the opportunity to present and discuss their work with their peers from Singapore and throughout the world over the coming week.
โอกาสนี้ทรงฟังนายเดวิด มิดเดิลตัน คณะกรรมการจัดการประชุมวิชาการพันธุ์พฤกษชาติประเทศไทยครั้งที่ 18 และผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและการอนุรักษ์สวนพฤกษศาสตร์ บรรยายเรื่องพืชที่ปราศจากเขตแดน งานวิจัยของนักพฤกษศาสตร์หลายคนพบว่าในประเทศสิงคโปร์มาเลเซียและไทยมีพันธุ์ไม้ที่แตกต่างกันไปตามสภาพอากาศ นักวิจัยหลายท่านได้พยายามขีดเส้นเขตแดนของพืชพันธุ์ในแถบเหนือของอินโดจีนกับของคาบสมุทรมีมติต่างๆกัน ปัจจุบันมีข้อมูลด้านพฤกษศาสตร์มากขึ้น แสดงให้เห็นว่ามีการปะปนกันระหว่างพันธุ์ไม้ทางคาบสมุทรกับทางแถบเหนือของอินโดจีนอยู่พอสมควร ที่น่าสนใจคือพันธุ์ไม้ในสิงคโปร์กับพันธุ์ไม้บางประเทศมีส่วนคล้ายคลึงกันมากกว่าระหว่างสิงคโปร์กับคาบสมุทรมาลายูโครงการพันธุ์พฤกษชาติประเทศไทยนี้นักพฤกษศาสตร์ชาวไทยและชาวเดนมาร์กร่วมมือกันจัดทำขึ้นในปี 2506 ในลักษณะโครงการระยะยาวเพื่อรวบรวมพันธุ์ไม้ดอกพืชเมล็ดเปลือยและเฟิร์นของประเทศไทยประมาณ 1,600 ถึง 12,000 สายพันธุ์มีกองบรรณาธิการเพื่อให้ผู้เชี่ยวชาญทางพฤกษศาสตร์ร่วมกันทำงานให้ประสบความสำเร็จระยะแรกประกอบด้วยผู้เชี่ยวชาญจากประเทศไทย เดนมาร์ก ฝรั่งเศส เนเธอร์แลนด์ และสหราชอาณาจักร ต่อมามีผู้เชี่ยวชาญจากเยอรมนี ไอร์แลนด์ ญี่ปุ่น และสาธารณรัฐสิงคโปร์ นักพฤกษศาสตร์จากประเทศต่างๆ ร่วมกันให้ความรู้เฉพาะทางในการจัดทำบัญชีชนิดพันธุ์พืชที่พบในประเทศไทย ตีพิมพ์เป็นหนังสือจำนวน 15 เล่ม การประชุมกองบรรณาธิการพันธุ์พฤกษชาติแห่งประเทศไทย ครั้งแรกจัดขึ้นเมื่อปี 2508 ณ สวนพฤกษศาสตร์หลวงคิว สหราชอาณาจักร และมีการจัดการประชุมทุก 3-4 ปี เปลี่ยนสถานที่จัดการประชุมระหว่างประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กับประเทศในภูมิภาคยุโรป การประชุมเลื่อนจัดมา 2 ปีเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 การประชุมนี้เป็นโอกาสให้ได้แลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเปรียบเทียบข้อมูล การมีข้อมูลความหลากหลายทางชีวภาพของพืชที่สมบูรณ์ในประเทศไทยนำไปสู่การวางแผนการจัดการในด้านต่างๆที่ดีขึ้น โดยเฉพาะการรักษาป่าไม้และพันธุ์ไม้ สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้เช่น ระบุพื้นที่ที่เปราะบางทางนิเวศเพื่อเลือกพื้นที่ที่ต้องการการอนุรักษ์และคุ้มครองอย่างเร่งด่วนและวางแผนจัดการให้เหมาะสมเช่นการศึกษาเรื่องการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศเป็นต้น การรวบรวมข้อมูลด้านพฤกษศาสตร์ที่ดีและครบถ้วนเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นเพราะการศึกษาด้านพันไม้ส่วนใหญ่ต้องอ้างอิงจากข้อมูลซึ่งข้อมูลเป็นรากฐานของการศึกษาเรื่องราวต่างๆว่ามีความเป็นมาอย่างไรและเชื่อมโยงกันได้อย่างไร การรวบรวมข้อมูลเรื่องพันไม้ทำได้ยาก เพราะบางชนิดมีเหมือนกันในหลายประเทศ นักวิจัยต้องทำงานหนักในการค้นคว้ารวบรวมข้อมูลต่างๆ ทั้งยังต้องศึกษาข้อมูลจากอดีตจนถึงปัจจุบัน เพื่อให้นักวิจัยรุ่นต่อไปมีข้อมูลไว้เป็นประโยชน์ในอนาคต จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปเรือนกล้วยไม้ภูเขาเขตร้อน สวนกล้วยไม้แห่งชาตินี้ตั้งขึ้นปี 2538 มีนายลีกวนยู อดีตนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐสิงคโปร์เป็นประธานเปิด บูรณะครั้งใหญ่เมื่อปี 2560 สาธารณรัฐสิงคโปร์ให้ความสำคัญเรื่องกล้วยไม้มาก เนื่องจากเป็นดอกไม้ประจำชาติ ปัจจุบันสวนกล้วยไม้แห่งชาติมีกล้วยไม้กว่า 1,500 สายพันธุ์ เป็นพันธุ์หายากกว่า 1,000 สายพันธุ์ และพันธุ์ผสมประมาณ 3,000 สายพันธุ์ มีจุดท่องเที่ยวสำคัญอาทิ VIP Orchid Garden จัดแสดงกล้วยไม้พันธุ์ผสมที่ตั้งชื่อตามชื่อผู้นำรัฐบาลต่างประเทศที่เยือนสาธารณรัฐสิงคโปร์อย่างเป็นทางการ ตามนโยบายการใช้กล้วยไม้ส่งเสริมความสัมพันธ์ทางการทูต สวนกล้วยไม้ภูเขาเขตร้อนตั้งขึ้นเมื่อเดือนเมษายน 2564 ออกแบบสวนเป็นเส้นทางเดินศึกษากล้วยไม้หลากหลายสายพันธุ์ จำลองสภาพอากาศของป่าดิบเขาเขตร้อนที่ระดับความสูงต่างระดับ เริ่มด้วยลักษณะพื้นราบต่ำขึ้นไปจนถึงระดับสูงขึ้นไป มีการจัดตั้งเรือนกล้วยไม้เย็นชื่อ Sembcorp Cool House จัดแสดงกล้วยไม้ที่พบในป่าดิบเขาสูงที่ความสูงระดับ 1,000 ถึง 2,000 เมตร มีอุณหภูมิระหว่าง 16 ถึง 23 องศาเซลเซียส รวบรวมพันธุ์กล้วยไม้หายากไว้มากกว่า 1,000 สายพันธุ์ ครอบคลุมถึง 5 เขตชีวภูมิศาสตร์ เพื่อประโยชน์ในการศึกษาวิจัยพันธุ์กล้วยไม้ การออกแบบคำนึงถึงการอนุรักษ์พลังงานและการรักษาสภาพแวดล้อมที่กล้วยไม้จะงอกงามได้ดีที่สุดตามแผนสิงคโปร์สีเขียว คศ 2030 และยังรวบรวมพืชพันธุ์เขตร้อนของทวีปอเมริกาเช่น สับปะรดสี พืชตระกูลบอน พืชพันธุ์เขตร้อนของแอฟริกา เอเชีย และโอเชียเนีย รวมถึงพันธุ์กล้วยไม้หายาก และกล้วยไม้สายพันธุ์ผสมพิเศษต่างๆด้วย รัฐบาลสาธารณรัฐสิงคโปร์พยายามส่งเสริมและพัฒนาสวนพฤกษศาสตร์ของประเทศเพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับประชาชน รวมทั้งสร้างจิตสำนึกให้รักและหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติไม่คิดทำลาย เวลา 11 นาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมกู๊ดวูดพาร์ค พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายเตียวชีเฮียน รัฐมนตรีอาวุโสและรัฐมนตรีประสานงานด้านความมั่นคงแห่งชาติ สาธารณรัฐสิงคโปร์ ตั้งพระกระยาหารกลางวันถวาย วันที่ 18 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 เวลา 13:15 น.ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐสิงคโปร์ ซึ่งเร็วกว่าเวลาที่ประเทศไทย 1 ชั่วโมง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปโรงเรียนนอร์ทไลท์ นางซังมีฮา ผู้อำนวยการโรงเรียนนอร์ทไลท์ กราบบังคมทูลรายงานเรื่องการสอนในชั้นเรียนเด็กพิเศษ รวมทั้งการพัฒนาทักษะทางกายภาพของเด็กนักเรียน และทอดพระเนตรการเรียนการสอนวิชาภาษาอังกฤษ และการสาธิตการใช้อุปกรณ์ส่งเสริมการเรียนภาษาอังกฤษ โรงเรียนนอร์ทไลท์เป็นโรงเรียนแห่งแรกในสาธารณรัฐสิงคโปร์ที่ก่อตั้งขึ้นสำหรับนักเรียนที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ นักเรียนที่ไม่สามารถผ่านการสอบเข้าเรียนในระดับมัธยมศึกษาของระบบการศึกษาปกติ มีปัญหาทางด้านการเรียนรู้ มีทักษะด้านภาษาและคณิตศาสตร์ต่ำกว่ามาตรฐาน ซึ่งส่วนใหญ่ครอบครัวมีปัญหาหรือมีรายได้ต่ำมาก โรงเรียนเปิดสอนในระดับมัธยมศึกษาเป็นเวลา 4 ปี ประกอบด้วยการเรียนพื้นฐานใน 2 ปีแรก และหลักสูตร ITE Skill Certificate ISC ใน 2 ปี และหลักสูตร ITE Skill Certificate ISC ใน 2 ปีหลัง ซึ่งเป็นหลักสูตรเฉพาะเน้นการฝึกหัดเพื่อการประกอบอาชีพเป็นส่วนใหญ่ รวมทั้งฝึกทักษะทางบุคลิกภาพ และการสอนในห้องเรียนปกติที่เน้นภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยีสารสนเทศ โอกาสนี้ทอดพระเนตรวิดีทัศน์โครงการแลกเปลี่ยนทางการศึกษาและวัฒนธรรมระยะสั้น ซึ่งมูลนิธิชัยพัฒนาและสาธารณรัฐสิงคโปร์ร่วมกันทำขึ้นเมื่อปี 2556 เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนที่กำลังศึกษาในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย หลักสูตรสายอาชีพที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล ซึ่งมูลนิธิชัยพัฒนาสนับสนุนจำนวน 4 โรงเรียนได้เปิดโลกทัศน์เป็นแรงบันดาลใจในการศึกษาอาชีวศึกษา ได้เรียนรู้เทคโนโลยีที่ทันสมัยของประเทศสิงคโปร์ เพื่อนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้มาประยุกต์ใช้ในการศึกษาสายอาชีพของตนต่อไป ปัจจุบันโครงการแลกเปลี่ยนทางการศึกษาและวัฒนธรรมระยะสั้นเป็นรุ่นที่ 5 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 17-21 กรกฎาคม 2565 ปีนี้มีนักเรียนและครูจากประเทศไทยเข้าร่วมโครงการทั้งหมด 12 คน จาก 4 โรงเรียนได้แก่ โรงเรียนวังน้อย พนมยงค์วิทยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โรงเรียนคุระบุรีชัยพัฒนาพิทยาคม จังหวัดพังงา โรงเรียนอุดมศาสตร์วิทยา และโรงเรียนศรีฟาริดาบารูวิทยา จังหวัดยะลา เด็กนักเรียนจากไทยและสาธารณรัฐสิงคโปร์ได้นำเสนอปัญหาสิ่งแวดล้อมและปัญหาที่เกิดขึ้นภายในโรงเรียนนอร์ทไลท์รวมทั้งร่วมเสนอแนวทางการแก้ปัญหาดังกล่าวอย่างสร้างสรรค์ ต่อจากนั้นทอดพระเนตรโรงแรมชาย โรงแรมนี้เป็นห้องเรียนการโรงแรมของโรงเรียนนอร์ทไลท์เป็นโรงแรมเสมือนจริงขนาดเล็ก นำเทคโนโลยีใหม่ๆ คือ Peanut Robot หุ่นยนต์ที่สั่งการได้ด้วยเสียงมาใช้งานในโรงแรมเช่น การนำตุ๊กตาหมีไปส่งที่ห้องพัก นอกจากนี้ทอดพระเนตรการใช้แอปพลิเคชัน ในการจัดการควบคุมระบบของห้องพักเช่น สั่งให้เปิดปิดไฟ และสั่งให้เปิดเพลง ทอดพระเนตรห้องกีฬาในร่ม สาธิตการบินโดรน ที่สามารถถ่ายรูปและอัดวิดีโอการทำกิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียนในมุมสูง พร้อมทั้งสาธิตการปีนหน้าผาจำลอง กิจกรรมที่นอกจากจะเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรงแล้ว ยังต้องอาศัยทักษะในการแก้ปัญหา เป็นกิจกรรมที่มีความท้าทาย และต้องใช้ความคิดควบคู่ไปกับการใช้พลังกาย ช่วยเสริมสร้างความมั่นใจในการตัดสินใจแก้ปัญหาต่างๆ ให้นักเรียน การตั้งโรงเรียน Northlight ของรัฐบาลสิงคโปร์เพื่อต้องการให้นักเรียนที่มีปัญหาด้านการเรียนรู้ หรือมีปัญหาครอบครัว ได้เรียนหลักสูตรพิเศษ มีความมั่นใจในตัวเอง ช่วยเหลือตนเองได้ และเมื่อจบการศึกษาแล้ว สามารถออกไปประกอบอาชีพได้ ไม่เป็นปัญหาของสังคมหรือประเทศชาติ การที่นักเรียนทั้งชาวไทยและสิงคโปร์ได้เข้าร่วมโครงการนี้ทำให้เด็กได้มีโอกาสพัฒนาตนเอง เสริมสร้างความมั่นใจและกล้าแสดงออก รวมทั้งพัฒนาทักษะด้านอื่นๆ เช่น การผูกมิตรกับเพื่อนต่างภาษา ต่างวัฒนธรรม และการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ตั้งใจเรียนเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดี ส่งผลให้การเรียนดีขึ้น เป็นแบบอย่างและเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนนักเรียนด้วยกัน และนักเรียนรุ่นน้องในโรงเรียนคนอื่น ๆ และยังเป็นการสร้างมิตรภาพและความร่วมมือ ด้านการพัฒนาทางการศึกษาระหว่างประเทศไทย กับสาธารณรัฐ สิงคโปร์ เวลา 18 นาฬิกาเสด็จพระราชดำเนินไปหอศิลป์พฤกษศาสตร์ ทอดพระเนตรนิทรรศการ Flower Obsession Plant Collecting in East Asia คศ 1600 ถึง 1900 เป็นนิทรรศการชั่วคราว จัดแสดงระหว่างวันที่ 23 เมษายน ถึง 23 ตุลาคม 2565 เป็นการรวบรวมผลงานภาพวาดและบรรยายประวัติความเป็นมาของภาพวาดพฤกษศาสตร์ในเอเชียตะวันออก ประกอบด้วย ผลงานของนักพฤกษศาสตร์ญี่ปุ่น ได้แก่ ภาพวาดดอกไม้ ประวัติศาสตร์การพัฒนาจากการศึกษาที่มา และคุณสมบัติของวัสดุ หรือสารที่ใช้ในการประกอบเวชกรรม ซึ่งมีคุณค่าทางพฤกษศาสตร์ การทำสวนในสมัยเอโดะ ภาพประกอบพันไม้ในแต่ละยุคสมัย สารานุกรมพฤกษศาสตร์ สารานุกรมของพันไม้ กล้วยไม้ ผักบุ้ง ดอกโบตัน ดอกบัว ดอกเบญจมาศ ดอกไอริส และดอกลิลลี่ ที่ชั้น 2 ทอดพระเนตรการจัดแสดงศิลปะพฤกษศาสตร์แบบถาวรของสาธารณรัฐสิงคโปร์ มีภาพวาดพฤกษศาสตร์มากกว่า 2,000 ภาพ ภาพสเก็ต ภาพวาดลายเส้น และภาพถ่ายจำนวนมาก เป็นการจัดแสดงผลงานศิลปะในรูปแบบต่างๆ ตั้งแต่ภาพสีน้ำต้นฉบับ ภาพวาดด้วยหมึก ภาพพิมพ์และบล็อกการพิมพ์งานศิลปะชั้นเยี่ยม ที่จัดแสดงได้แก่ ภาพวาดของนายเจมส์เดอร์อัลวิส ศิลปินพฤกษศาสตร์คนแรกในปี 2433 และภาพสีน้ำสมัยใหม่ของศิลปินชื่อดัง นางไวไวโฮฟ ผู้เข้าชมสามารถทดลองใช้เทคนิคต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับวาดภาพประกอบทางพฤกษศาสตร์เช่น การร่างภาพคร่าวๆ การผสมสี และการจัดวางองค์ประกอบภาพ ซึ่งจัดไว้ในห้องที่สามารถชมทัศนียภาพอันร่มรื่นของพื้นที่ป่าโดยรอบได้ด้วย หอศิลป์พฤกษศาสตร์นี้ตั้งอยู่ภายในสวนพฤกษศาสตร์สิงคโปร์ สร้างขึ้นปี 2449 เป็นหนึ่งในอาคารอนุรักษ์ของสวนพฤกษศาสตร์ที่ปรับปรุงใหม่ จัดทำขึ้นเพื่อให้ผู้เข้าชมทราบถึงประวัติความเป็นมาของพฤกษศาสตร์จากนานาประเทศในเอเชียตะวันออกผ่านงานศิลปะ ได้เห็นความงดงามของงานศิลปะจากศิลปินชื่อดังที่ถ่ายทอดออกมาได้อย่างสวยงามน่าประทับใจ มีบทบาทสำคัญต่อการถ่ายทอดวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับพืชในสาธารณรัฐสิงคโปร์และภูมิภาค ผ่านศิลปะ ช่วยสร้างแรงบันดาลใจต่อมนุษย์ ให้เกิดความซาบซึ้ง และเห็นคุณค่าของธรรมชาติรอบตัว วันที่ 19 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 เวลา 8:30 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณห้องรับรองที่ประทับโรงแรมอินเตอร์คอนติเนนทัลสิงคโปร์ พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายชุตินทรคงศักดิ์ เอกอัครราชทูตณสิงคโปร์และภริยา ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหาร3เหล่าทัพ ประจำสถานเอกอัครราชทูตณสิงคโปร์ เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานของที่ระลึกในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐสิงคโปร์ เวลา 11 นาฬิกาเสด็จพระราชดำเนินจากโรงแรมอินเตอร์คอนติเนนทัลสิงคโปร์ไปโรงแรมสวิสโซเทลเดอะสแตมฟอร์ด พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายลีเซียนลุงนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐสิงคโปร์และนางโฮชิงภริยานายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐสิงคโปร์ตั้งพระกระยาหารกลางวันถวายในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐสิงคโปร์ เวลา 13:30 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปห้องรับรองพิเศษท่าอากาศยานชางงี นายชุตินทรคงศักดิ์ เอกอัครราชทูตณสิงคโปร์และภริยา ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหาร3เหล่าทัพ และข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณสิงคโปร์ นายเควินช็อก เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐสิงคโปร์ประจำประเทศไทย นางคอนสแตนซี อธิบดีกรมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ 2 กระทรวงการต่างประเทศ สาธารณรัฐสิงคโปร์ เฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ และประทับเครื่องบินพระที่นั่งของกองทัพอากาศเที่ยวบินพิเศษที่ RTAF 242 เสด็จพระราชดำเนินจากสาธารณรัฐสิงคโปร์กลับประเทศไทย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน